พี่
วันนี้นั่นน่ะเจ้าง้อพอดีเลยเอาจริง มา อะไร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ โอ้โหวันนี้เจอรถคนดัง บอกเลยพี่เขาดังใน TikTok ดาว TikTok ก็ว่าได้ เฮ้ยช่างเอี๋ยวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเสี่ยน้อยครับก้าวอะไรแต่งมาจากบ้านเรานั่นแหละ เขตนางรองชำนิประมาณนี้ครับ โอ้โหคันนี้สุดจัดบอกเลย
ไม่ถามดูได้ว่าวิ่งโชว์รอบได้ไหมเอาไก่มาให้โชว์รอบเลยถ้าบอกได้แล้วบอกฝากมึงไปเลยฝากมึงด้วย
เขาปิด track อยู่อ่ะพี่ลมตอนเนี้ย
ฮะ
เขาปิด track อยู่เขาไม่เข้า
อ๋อปิดแท็กแล้วว่ะ
ใช่ครับเขากั้นไว้เลยเขาไม่เข้าเขายังไม่เข้าเดี๋ยวเขาน่าจะมีเวลาให้วิ่งซ้อมอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวไปจอดที่เดิมก่อน
พี่ไปจอดตรงไหนอ่ะ
จอดตรงต้นมะพร้าวจอดที่เดิมก่อน
ไม่ เจอแต่ใน TikTok เพิ่งเจอตัวจริงวันนี้แหละ
เดี๋ยวไปจอดที่เดิมก่อนเดี๋ยวไปว่า
ได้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 
ตรงต้นมะพร้าวอ่ะ
มากับใครอ่ะ
คอนเซปต์ของเขาก็สวัสดีครับอยู่กับผมเด็กระนองนะครับ
มากับเด็กเหรอ
ไม่
ฮะ มากับเด็กเหรอ
มาคนเดียวมากับเด็กพี่ มาคนเดียว รถพี่เขาอย่างเงาเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่า
รถพี่บอกว่าไม่ได้ใช้มือขัดอย่างเดียวต้องใช้ใจด้วย
เดี๋ยวไปจอดที่เดิม
โอเคพี่ เดี๋ยวได้วิ่งโชว์กันแน่นอนวันนี้
เขาไม่ให้เข้าแล้วใช่ไหม
ไม่ให้เข้าพี่ เขาน่าจะยังไม่มีเวลาให้ซ้อมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปประมาณรถยังซ้อมกันในหมดประมาณเรา
เดี๋ยวรอก่อนพี่เดี๋ยวรอก่อน โอ้โห ดูแต่ด่วนครับ รอบคันอะ ถ้าต่อทุกตัวบอกเลยว่า กระจาย พี่เขารักรถมากครับสะอาดทุกตอน สะอาดทุกวันด้วย ผมเพิ่งเจอตัวจริงวันนี้ครับปกติก็จะเจอแต่ใน TikTok มาแล้วฮะ
อย่าง
เอามา
ไหม
อ๋อมาจากไหนอีกสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
นี่คอนเทนต์ไม่ฟังเยี่ยวนี่
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยพี่เอา
ใส่ทับวันนี้แหละ เอาคุณสัญญากับผมแล้วมาเอามาผมถือกล้องให้เอามา
บอเอา
ใส่ทับวันนี้แหละ
มันโมเมนเอาเกินไปหัวหนา
เฮ้ยพี่เอา สุดเลยอ่ะ
มา
เสียท็อปเล่นอะไรหน่อย
เดี๋ยวผมถือกล้องให้เอามา
บอ
เอาใส่ผมแค่นี้ในงานอ่ะนี่
พี่เอาพี่เด่นสุดในงานเลยนะ
ซื้อมาใหม่ใ
พี่โดยเฉพาะซื้อมาใหม่ ป้ายแดงเลยมาดิ
ป้ายแดง
ป้ายแดง
จริงๆไม่ใช่เสื้อใครนี่ป้ายแดงซื้อมาใหม่ๆเลย
เพี่ยวไหนลองเทียบดูสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนเทียบดูหน่อยพี่
สวัสดี นั่นน่ะเจ้าง้อพอดีเลยเอาจริง เอามาใส่
พี่เร็ว
โอ้ยอายเขา
เอาจริง
ใส่ทับเลยใส่ทับเลย
ครับเลยครับมาใส่ อุตส่าห์ซื้อมาเลย100นี่ใส่ให้ดูสักทีหน่อยมั้งเราถือกล้องให้มา ตาถือตา
บอเอา
ไม่
เอา
อายเขา
ไม่อาย
ย่างหนีเลยปะ อันนี้เป็นเสียน้อยครับ
รถสไลด์ไหม
ก้าวไหลแต่ง
อันนี้ผมแก้เคล็ดแก้เคล็ด
เอ้า คนรถพี่วุฒิมาตัวนี้
เอาคันนี้ลงไหมนี่
เอาไหม
เอาไหม
เอาสักบาทนึง
ไม่มีค่ามัดจำ
อะไรมัดจำอะไร
ค่าลงสนามไม่มี
โอ้ 2,000 เอง
นี่ไม่ได้วิ่ง ประหยัดเอาพี่ไอ้นี่ดูหน่อย
เอาละคุ้มละบาทเนี่ยคุ้มคักละบาทเนี่ย
ถ่ายรูปมีไหม
ไปหลบหลบดีกว่า
เออเอาไปทำ
ไป
ทีมงานอ่านไป เนี่ยจอดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เอ็นรถพี่นนท์อยู่ไหน
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
อ่ะก็ มาเยอะครับทีมทางบ้านเรานะครับ นี่เลยก็พี่วุฒิก็มาเสี่ยท็อปก็มานะครับ เสียน้อยก็มา
เขาแข่งกันหรือยัง
ล้าง มาไปนู่น หาพี่นนท์นู่น
รถเกียร์เดอร์ก็จะมาลงว่ะ
เกียร์เดิมมาลงสนามหมดเลย
รถเกียร์เดอร์เนี่ยเอาไปเกียร์สนามหมด
โอ้มันขึ้นมามันพักอยู่ไหนครับ
9 กิโลนี่ไงอยู่เลยผมขอทอดใส่ลงไปนะ
อืม
ไปทั้งหนาที่150ว่าจะเจอ600มา
ชื่อ600